วันนี้เราอยู่กับแน่ จากซุปเปอร์ฮีโร่ของเราแปลงร่างตัวนี้ครับแปลงร่างโชว์เลยครับ แปลงร่างครับไหน กับเจ้าฉลอม แม่มีอะไรครับมีหมูหมูหมู หมูขึ้นฉลามเลยครับเอาหมู เอาหมูก่อนฉลามนะครับ อ๋อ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  ดูหมูก่อนได้เนี่ยหมูไม่ได้เอาเอาเอาหมูหมูหมูเว้ย อ๋อ เออมีอะไรครับหมาฟ้าตัวนี้ครับ อ๋อ เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ กับจากอีกัวนอ เออมีจระเข้ อ๋อหมาม่วงหมาม่วง อ๋อมองเห่าเลยครับมองเห่าเลยครับ โอ้ย อ๋อ อ๋อเห่าแล้วเอาเป็ดดีกว่าเป็ดดีกว่า เออกลับมาเล่นเต้นได้แล้วครับเริ่มจากเจ้าบับเบิ้ลบีเลย เออ กับเจ้าวัว เอออ๋อล้มไปหมดแล้วล้มไปหมดแล้ว มีอะไรอีกครับหมู อ๋ออ๋ออ๋อหมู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 ล้มไปอีกแล้ว เอาเรา อืมครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา เออแล้วก็มี เออ ปลานิโม เอาล้มแต่กันครับล้มแต่กันกองมาเลยครับกองมาเลยตอนนี้เอาเน่เน่เน่เอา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 หงายมาแล้ว เออฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย